ทำไม scope thermal บน pc ถึงไม่นิยมใช้กัน Scope thermal ใน mobile นี่เป็นอะไรที่นิยมมากเลยนะครับผมไม่ว่าเข้าไลฟ์ไหนไปหรือดูวิดีโอไหนนะครับก็มักจะเห็น scope thermal เนี่ยถูกใช้กันเป็นบ่อยๆนะครับวันนี้ผมจะให้ดูความต่างระหว่าง pc กับ mobile นะครับผมความต่างอย่างแรกเลยนะครับก็คือความง่ายในการมองครับบน mobile นะครับจะมองง่ายกว่า pc เยอะเลยครับบน pc เนี่ยจะมีตารางอะไรไม่รู้ยุบยับไปหมดนะครับทำให้ลายตาง่ายมากเลยครับข้อจำกัดในส่วนถัดมานะครับผมเวลาที่เราจะหามุมเล่นนะครับหรือเราต้องการจะยิงเปิดไฟนะครับใน pc นะครับไม่สามารถยิงได้ทันทีนะครับต้องพังกระจกก่อนนะครับผมแล้วก็มุมมองที่มองผ่านกระจกนะครับเราแทบจะไม่เห็นอะไรเลยครับต่างจาก mobile นะครับที่สามารถยิงเปิดไฟได้ทันทีนะครับและนั่นก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ mobile สามารถทำได้ดีกว่า pc ครับส่วนเรื่องราคาของ scope ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะ mobile หรือ pc นะครับก็มีราคาที่เท่ากันนะครับผมแต่บน pc นะครับมันมี scope ที่คุ้มค่ามากกว่าที่จะเอามาลงกับ thermal นะครับผม และอย่างสุดท้ายนะครับ scope thermal บน pc จะนิยมใช้อีกทีหนึ่งก็ตอนมีโหมดกลางคืนนั่นแหละครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่า